ครับ
มันคือเวลาของผมว่ะพี่โท
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ไปเลย
เจนันเกมมิ่งรับเติม เอ็ม ซี เกม FC ออนไลน์ซื้อขาย ไอ ดี เอ็ม ล้วน ไอ ดี ดอง ไอ ดี พร้อมเล่น รับดึงนักเตะขายยาก ซื้อขายนักเตะหายาก นอกจากนี้ยังมีเติมเกม อาร์ วี Free Fire ราคาถูกและอื่นๆอีกมากมาย สนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยครับ เพจแท้คนติดตามหลักแสนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ มาครับคุณเว คุณโท ผมไม่ได้เปิด ไอ ดี เพื่อนผมมานาน ขออนุญาตหกล้านคุณโทหกล้าน
โอ้โห
หกล้านหกล้านหกล้านครับคุณโทผมจัดให้ผมจัดให้ แล้วผมขอรัวๆเลยนะ คุณเวคุณเอาไวไหมตามสไตล์คุณอะหกหมื่นคุณเอาไวหรือเอาช้า คุณพูดมา
เอาไว้เอา
เอาไวนะสองร้อยผมจัดให้
เอาไวอะ โจะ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 อืม
โอ้โห เอาแคสไม่พอเลยอ่าไม่อะไรคุณ
กดมันมือไปหน่อย
ผมมันมือไปหน่อยอ่ะน้องจบแล้วคุณโทเฮ้ย
อ่า โอ้โหคุณใช้เวลา
เฮ้ยพี่กดกดยี่สิบครบเลย
เฮ้ยเชี่ย
เมื่อกี้ผมกดยี่สิบพี่ผมกดยี่สิบได้ครบเลยโอเคคุณเวถือว่าผมเอาให้นะโอเคครับคุณโทเดี๋ยวไปเจอในเกมเดี๋ยวอันครั้งนี้เป็นมือคุณเวเพื่อนผมเปิดเองนะชวบชวุบ
เออจริงเหรอ ไปไป
ลุยลุยคุณไปลุยเลยลุยเลยคุณเว
ปาดาปาดูได้ดา
ไปดาเฮ้บาดาบาดู
เออ
เงินเองไม่ต้องนับคุณโทนี่
ไปต้องรับไปต้องรับ
อ่าอ่าผมผมผมนั่งกอดอกรอเลยนะ
นี่ผมก็กดออกแล้วเนี่ยเหมือนก็ดูดูหนังเรื่องนึงเนี่ย
เฮ้ยพี่โทนี่ผมได้กลิ่นว่ะ
กินอะไร
กลิ่นหีอ่ะเอาไม่ใช่กลิ่นฮาแลนด์กลิ่นฮาแลนด์คุณ
โอ้โห เฮ้ยคุณต้องเตรียมเพลงนะ
เฮ้ยไม่ใช่ดิมันต้องเกิดการดอะไรเนี่ยการนี้เลยแล้วกันหนัก
การการนี้การนี้คุณต้องการนี้ก่อนอยู่แล้วคุณเวอ่านี้คุณดีไซน์นะคุณจะเปิดหนึ่งเปิดสองเปิดสามอะไรอายุเซียมา
ได้ อ่าได้เลย ผมขอเป็นผู้ชมครับ
โหไฟมาเลยเหรอ แอล แอล อ่ะเฮ้ยคุณข้ามเลยเหรอ
อ้าวอุ้ย
เฮ้ยหู
ดีนะคุณนักเตะแมนยู
โหดีเชี่ย
ใช่เหรอ
เออ
สามแปดคุณได้แปด
ไม่ถ้ามันไม่ไฟผมข้ามเลย
เมื่อกี้มันไฟไง
อ่าอ่า ถ้าเกิดนี่มันญี่ปุ่น
เฮ้ยนากาตะ ญี่ปุ่นมิยาบิเอาไม่ใช่เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เบ้
พลังเยอะนะเนี่ย
เออคามาดะ
กามาดิเหรอ
ธรรมดาธรรมดาคุณ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ต้องเห็นหน้าไม่ต้องเห็นหน้าโอ๊ย
เอฟเอ เฮ้ยคุณไปเลยเฮ้ย
กดผิด
อันนี้โง่เฮ้ยคุณเว
เฮ้ย
เดียร์เดียร์
ดีอาร์ดีอาร์ป่ะเฮ้ย
บวกแปดได้ไหม
เดียร์แปดไป
บวกแปด
จัด
แปด
เท่าไหร่อ่ะ
ไปจัดไป
เอ้ยบาดาบาดูบะขายออกวิ่เปิดตี
เฮ้ยปตีอะ
อุ้ยเปิดตีเฮ้ย
เปิดตีเชี่ยเปิดตีเชลซี
อันนี้เขาเขามาว่ะ
อันนี้คือสูตร
อันนี้สุด
ธรรมดามันครับ
ชอบว่ะ
เอ พี แอล กาก
ไม่ต้องดู ถ้ากากคือไม่ดูเลย
ไม่ต้องดู
เอ พี แอล กาก
เราไม่ดูไม่ดู
ไปดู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 
เอ พี แอล กาก
นี่อย่างนี้น้องๆ
เฮ้ยยัง
เอาอย่า
น้องๆชอบใจนะ
เอ พี แอล เอ พี แอล คุณ
กักกักไปดูไปดูไปดู
ไม่ต้องดูไม่ต้องดูไม่ดู
เอ พีแอลกากคุณ ยัง เอ้ยยี่สิบสองยู
เอฟ บี แอล
เอ พี แอล คุณโทนี่ตาเอเซียง
มานี่มานี่
เอเซียงเอสเอ้ยโอ้โหมาเน่ขับบูธ
ใครวะ มา
มานี่
มาเน่อยู่ขับบูธ
เน่ เฮ้ย
เฮ้ยโซ
โซว่า
โซ
ว่าโซว่า
อุ้ยไอ้ภาษาญี่ปุ่นไหมเนี่ยโซบะ
เฮ้ยหกเลยเหรอ
เออ
เฮ้ย
หกเลยคือเลขกำลังสวยเลยนะ
อุ้ยหก อุ้ยหกสกปีเฮ้ย
โอ้โห หีเอ้ยล้างหน่อยแล้วกันเหม็น
เยอรมัน
แอล ดับเบิลยู โอ้โหอูนิโอนเบอร์ลิน
รวมปะ อ๋อ
อ๋อโกเซน
โกเซนโกเซน
อ่ะไปคุณไป
อันนี้ผมจะเปิดทีละใบอะผมไม่เอาละ
แอล แอล เอ พี แอล พูดผิด วานเดอร์สัน
เฮ้ยตัวนี้จุบชอบอันนี้คือจุบชอบนะครับ
อ่า
กระจุบชอบเหรอ
ตัวที่เด็ดของเวส
ใช่ใช่
มันบอกมึงเหรอ
ต์แฮมเขาเนี่ย วานเดอร์สัน
ใช่ใช่
เอส พี แอล เพื่อน
คือมันบอกเลยว่าต้องมีว่า
ต้องมี
โอ้ขาวจั๊ว
ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ
เฮ้ยคุณดูคุ้มนะคุณเว
ทุกจากไหนอะ
ผมตอแหล มีคนบอกไอเวเป็นสตรีมเมอร์ว่าอัดคลิปไม่เกินห้าทีใส่ ad ไม่ได้นะน่ะไม่ได้เงิน ซี บี
อีโม่
ประเทศ ทีมอะไรวะ
อืม
โอ้โหไซล่า
อืมไซล่า
อ้าวแล้วทำไมมันข้ามไม่ได้
เฮ้ย เอฟ เอ คุณ เฮ้ยคุณข้ามเลยเหรอ
เอ้ยลาบิ
ลาบิโอไม่ให้พี่บอลเปิดมือทองเหรอสิบล้านแตกมาแล้วดีแล้วน้องไม่ต้องเปิดอ่ะดีแล้วเพราะเดี๋ยวมันเกลือปุ๊บคนจะจำภาพกูเป็นเกลือไปแล้วไงเฮ้ย เอส พี แอล แพงสุดเหรอตัวดีแน่เลยว่ะเคียซ่าบวก
เกีย
ที่
แปด
ซ่า
อะไรอะ
เฮีย
โอเค
โอ้โห
เฮ้ยคุณห้าเลยเหรอคุณเวคุณไม่มีเวลาให้คนลุ้นเลยเหรอ
คุณเอาเลยเหรอ
ไม่ต้องลุ้น
มึงแบบไม่โอ้ แอล แอล ว่ะ แล้วคุณข้ามเลยเหรอ
ดาบี้
โอ้โหบวกแปดไม่ได้
ชี้ แปด
บี ที บี คุณได้อ่าเบเซม่าคุณขายตลาดมาเลยนะฟรีอ่ะ
ไอโล่อันเนี้ย
เออ
เอาไม่ใช่โล่เหรอ
เซ เซเซเซเมโด
เซเมโดเอาเอาโดโดนี้ไปแทนก่อนนะ
โคโคลาโด
อ่ะแพงสุดคุณหกหมื่นคุณข้ามเลยแพงสุดห้าหมื่นอ่ะบาดาบาดูเฮ
เอาเพลงอะไร ดู
บาดาบาดูบา
ไป เฮ้ยมาเลส
ไม่มาเลสโอ้ไม่ใช่
มาเลสอะไรอ่ะ
เป็นนาเซอร์ปะ
โอ้โหไม่บวกแปดด้วยบวกแปดจะร้อยยี่เฮ้ยกองหน้า
นี่ ไอ้ตัวนี้เฮ้ย
ซี บี บราซิล
มาลีเตา
มิลิเตา
มันดีเตา
โอ้โหไม่บวกแปดด้วยเฮ้ยปีอะไรอ่ะ เอฟ พี แอล แพงสุด เฮ้ย
เอนโซ
เอนโซ
อ๋อเอนโซ
นี่เปิดจนจำได้แล้วนะ
เต็มมาเลยโห
เขาจะจำได้แล้วเนี่ย
แต่เอนโซแม่งก็เป็นร้อยสิบห้าที่ขายออกตลอดนะ
ใช่ครับเป็นตัวเชลซี
อ่า ยู ซี แอล สเปน ซี บี สเปน
อ่ะไป
นาโชเฟอร์นันเดส
นาโช
นาโช
โอ้โหไม่บวกแปดด้วย ไม่แต่จริงๆลั่น
ตัวมันนี่มันนอนนะ
ลั่นสุดแค่ใบเดียวก็จบแล้วมาดริดมันก็ไม่อ่อนหรอกแต่มันก็ตกรอบเร็วอะ
ใช่
ปีนี้ เดอะบอยคุณ โอ้โหสัตว์ขับบูธ
เออเดบอย เดบอยคัมบูธ
เอ ไอฮานาแกนหรืออะไร
ไอ้เหี้ยหน้าอย่างแก่ไอ้สัตว์เอ้ย
ตัวนี้เออ
ไฮนิกิน
เมื่ออายุเท่าไหร่เนี่ย
มันคือไฮนิกิน
อืม
คุณเวย์ดูมีความสุขกับน้องเอ้ยอาร์เอ็ม
เอ้ย
เฮ้ยเค
อิตาลี ซี เอฟ
เดว
เอ่อโซล่า
บัตโจ
โซล่า
เอ้าไม่ใช่เดวเหรอ
เอ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยวมันก็มีแต่โซล่ามันมาบ่อยกว่า
โซล่าที่จับจองพื้นที่อยู่แล้วคุณจะเอา
อ๋อ
จะทำได้ไหม
เพลงอะไรไหมคุณ ผมไม่รู้จะกดเพลงให้คุณเลย
เอ้ยแอล เอ็น แอล เอ็น แอลเอ็น
แอล เอ็น
แอล เอ็น
เฮ้ย
ตัวนี้แหละผมให้คุณโปรตุเกสยูเซ
เฮ้ยปิโก้
ฟิโก้แปด
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ย
ขอไม่ได้เหรอบวกแปดอ่ะ
เออ
เฮีย
มึงขอใครอ่ะ
ยี่สิบสองยู นั่นดิกูขอใครวะ กูต้องขอที่ใครอ่ะ
โอ้โห
ดอนเหรออ๋อไม่ใช่
เฮ้ยไอ้นี้ประตูดีเมอร์ลิตร้อยยี่สิบ
ไม่ใช่
โอเคโอเคโอเคเอ้ยผมถือว่าดีนะผมถือว่าดีผมถือว่าดีพลังเอฟพีเอฟ
โอเคโอเคโอเค ตัวนี้ เก่งไปสิบแปดแต้ม
พี โคตรน้อย
ใช่
อ่ะไปคุณไป
เมอร์ลิต
คุณทำได้
เมอร์ลิกเมอร์ลิก
อ่าคุณใช้แน่นอนคุณเว
คุณทำได้คุณทำได้ฮาแลนด์
คุณทำได้ you can do it เฮ้ย
กองหน้าโอ้โหซิมิกาซิมิกาโอ้โหไม่ใช่
ไม่ใช่ละโอลิอะไรนะ
มา
ด้วย
โอลิเวล่าปะ
โอ้ใช่ใช่
อืม
<laughs> นี่ไงนาโปลีคุณมานะ
ซิมิ อ๋อซิมิกามันสกอตแลนด์
เฮ้ยรีบเปิดเลย
โอ้โห บางทีนี่คือบางคนจับ
ยี่สิบสองยู
ไม่ทันเฮ้ย
โมดิต โควาซิกอานาเซอร์
บอกแล้วเปิด
ใครอ่ะ
อะไรวะโบรสวิต
โอ้ คุณเปิดเพลงนี้บาดาบาดูของจริงหน่อย
โอ้ อ่าไปไปไป
อ่ะคุณเปิดเลย
กดไป
เออเออ
บรรดามาดูอ่ะ เอาไป
ฟังแล้วอยากดูดม้าว่ะเพลงเนี้ยเฮ้ยบาเบเด้เอาไม่ใช่ว่ะ
ไป โอ้
โอ้โห
กองกลางสเปอร์
บาเบเด้มันทีมเดียวนี้ใช่ไหม
แต่เป็นทีมมาดริดไง
อืม โอเคคุณเวสสวยเพื่อน อิตาลี
เฮ้ย
อินเตอร์
ใครวะเนี่ย
นิโคโรบาเรล่า
โอเคเฮ้ยผมผมบอกเลยคุ้มนะ
เฮ้ย ร้อยยี่สิบเอ็ดนะผมว่าได้ดีโต
อ่าอ่าจัดไปเพื่อนจัดไปมึงจะคัดยังไงก็ได้ตอนเนี้ย
อ่ะ อ่ะคุณจะทำอะไรคุณเวคุณยังไงคุณบอกผมมาแล้วผมพอ
สู้ๆเพื่อน
อ่าอันนี้คือชิมลางก่อน
ผมเคียงข้างคุณเสมอ
เฮ้ยชิมลางชิมลางไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
อันนี้คือชิมลาง
โอเคโอเค
โอเคสวย สวยเบ้ ไอ้ฝรั่งเศสเฮ้ยปาเป้เหรอ
ปลอม
เออ
เฮ้ยเบนเซม่า
เบนเซม่า
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยขึ้นของจริงว่ะคุณเว
เฮ้ยคุณไม่ของจริงอ่ะนี่แค่ชิมลางนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่คุณยังไม่ใส่สูตรเลยนะ
โอ้โห
กดหนึ่งกดหนึ่งครับน้องกดหนึ่ง
กดหนึ่งกดหนึ่งอ่ะกดหนึ่งกดหนึ่งหน่อยบารมีเวบารมีเวน้อง
บาราบีเว อ่ะ
แฮชแท็กมาเลยแฮชแท็กมาเลยครับ
เฮ้ย
ชื่อทีมมันอ่านว่าอะไรนะพี่
บารมีเว เอาเอติฮัตอ่ะ
เอาเอตีฮาร์ดเอาเอตีฮาร์ดโอเคโอเคอ่ะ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 ห้าใบรวดไป
เอาอีกเออ เฮ้ยเดี๋ยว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 
<laughs> หยอกหยอกหยอกผมหยอกผมหยอกผมหยอก
หยอกหยอก
อืมอืม
สวยครับคุณ สวยครับ เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเตเรมี่ร้อยสองร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยของแท้บารมีเว
ของจริง ของจริง ตาเรมี่
ไอเตนนี่ฟอร์มมันดีเหรอพลังมันเยอะจังวะพี่
หลังมันจะมันน่าจะแบกปอโต้มั้ง
อ๋อมันแบกมันตัวแบก
เงินแบกปอโต้ลุย
เอ้ย
ถามจริง จัดไปเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยอันนี้ตัวเดิม
หลุยดีอาร์ดิอ่ะ
เดีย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 อืม
ร้อยสิบแปดร้อยสิบแปดป่ะ
ราราคาดีราคาดี
อ่ะแต่ราคาขายได้คุณแต่ราคาขายได้ผมให้คุณบรรเลงเลยผมไม่ไม่แย่ไม่แย่ผมว่าไม่
ไม่แย่เนาะ
ไม่แย่
แย่สามใบมาไม่แย่
ดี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 ผมว่าโอเคเลยไม่แย่
ผมว่าดีเลยผมว่าดีเลยในมุมผมอะ
อ่ะ
แต่ถ้าเกิดฮาแลนด์มาคือสุด
ใช่
สเปนว่ะ
เฮ้ยอาเซนจิโอ
ปารีสใคร ใครวะ อาเซนซิโออ๋ออาเซนซิโอโอเคเหลืออีกสองใบเพื่อนผมขอให้เพื่อนได้เดอะบอยกับฮาแลนด์
เอางี้ไม่เคยมีใครเปิดสองใบเลยผมเปิด
ครับ ไม่เคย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 ไม่ผมไม่เคยเห็นนะผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็น
เฮ้ยไม่เคยไม่เคยผมไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็น
ผมคุณเคยเห็นเหรอ
ถ้าผมให้เห็น
อุ๊ย
นี่ไงเฮ้ย
อ่ะบารมีเวจัดไป
ทำให้เห็นเลย
จัดไปเพื่อน ซี เอ็ม
โทนี่โค้ด
เฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ย
โทนี่โค้ชแม่งหลุดมาบ่อยมากอีกตัวนึงอุ้ย
กูเล่นบัน
กูเล่นบาลโอ้โห
บรันบันโอเค โอเค เฮ้ยของแท้พี่โท
ผมว่า
เอาแล้วโค้ดยี่สิบเอ็ด
คนเหยียดอยู่ผมขอได้ไหมล่ะคุณเวเที่ยวของแท้ของแท้น้องของแท้
ผมแท้ว่ะ
มามาครับทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาแบบไม่ดุดันนะครับเพราะว่าหลายคนบอกพี่ดุดันน่ะมันไม่ดีเด็กๆก็แบบใจการ์ดก็จะวิ่งตะเลิดหนีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มากันแบบนิ่มๆนวลๆบ้างแล้วกันเนี่ยด้วยการเปิด icon เจ็ดใบเปิดบวกแปด ห้าใบนะครับน้องๆไปครับอืมอย่าแอปกระแดะอืมกุลิตไปเพื่อน ซี เอฟ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับโอเคแสนหนึ่งขอบครับสันติพงศ์กับ member ลิเจ เยมันซีบีเยมันมาดริดลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ลูโอ้ ยู ซี แอล บราซิล ซินวาได้ไหมมาดริดบราซิลเหรอ
ดีครับคุณบอล
สวัสดีครับพี่ชายผม
คุณดูเครียดๆนะคุณดู relax หน่อยไหม
ผมก็ผมก็รู้สึกผมอยาก relax แหละแต่ตอนนี้มันยังไม่ลั่นไหมผมเลยอะดิคุณ
เนี่ยผม ผมไปงานวัดเพิ่งกลับมาเนี่ยแบบโอ้โหเต้นเขาเต้นแบบตึมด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 ึ
โอ้ ตึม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 คุณเป็นไรอ่ะ
มรักกันเลยอ่ะก็ไปเต้นงานวัดมาไง
อืมอ๋อคุณเต้นงานวัดมา
นี่คุณเปิดเท่าไหร่เดี๋ยวผมกลับมานี่คุณแบบ
สามหมื่นบาทรัฐบาลทุยอะสิคุณโท
จัด เฮ้ย
คุณตกใจเหรอไอ้หมอบอกให้พี่เวมาช่วยด้วยไม่ต้องไอ้เฮียเวหรอกกูกับไอ้โทสองคนเนี่ยได้หมดทุกคนไม่ไม่คุณโทแต่ผมบอกก่อนนะเรื่องที่คุณกับผมหักกันเนี่ยมันมันรุนแรงมากนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะว่า ผม อ่า จะบอกน้องแล้วหรือว่าไง
วันนี้ทีมงานกาลีน่าเขาโทรมาถามผมเลยว่าผมรับงานคู่กับพี่โทนี่ได้ไหมคุณหักกันจริงหรือยัง
ว่า เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอคุณบอม
ผมก็เลยตอบเขาไปชัดเจนเลย
ว่า
เอาคนอื่นมาคู่ผมดีกว่าครับผมหักเขาไปแล้วอังกฤษเอทีกองหน้าคุณ
เฮ้ย อืมอองอองอองเกเทีย
อองลี
อืม
อองเคเทียอองเทียอ่ะเปิดต่อเลยดีกว่าเดี๋ยวมันเสียเวลาเดี๋ยวมันเสียนาฬิกา
เฮ้ย
โห เอ พี แอล รัวๆเลยว่ะ มันมันลุ้นยากอ่ะโอซิมเฮน
เฮ้ย โอซิมเฮนว่ะ
หลายแสนไหม ก็หลายแสนนะผมจำได้
บอกเลย ของดี
โอเคของดีครับของครับ
อืม
แม่งไม่บวก
อะไร ไม่แต่เข้าใจได้เพราะว่าใบของดีมันอยู่ที่สามใบท้ายไงคุณบอลที่เราเปิดกันทุกวันอ่ะเปิดจนชำนิชำนาญไปแล้วคุณบอล
ของจริงมันอยู่ที่ใบไหนครับคุณโท
ใบท้ายครับคุณบอล
ต้องคัดไหมครับคุณโท
คัดสิครับ
ไว้
ทางของคุณแล้ว
มันคือเวลาของผมว่ะพี่โท
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ไปเลย
เอบาลาบายูลา มีคนพิมพ์ว่าเพลงปัญญาอ่อนบัดดีครับหน้าหีเวเข้ามาหน่อยครับเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
มาช่วยหน่อยคุณโท เอ้ยเอ้ย ใครอ่ะพี่
เฮ้ย
นาโปลี
นาโปลีเนี่ยไอ้ประเทศนี้
โอ้โหร้อยโอ้โห
โอ้โห ใครอะ เวคุณ
คุณเวผมขอบารมีคุณหน่อยได้ไหม
ต้องเป็นคุณแล้วป่ะคุณนี่คุณจอดรถเลยแล้วคุณเข้ามาคุณเว
เออมึงจอดรถเลยเพื่อนมึงจอดรถเลยอย่าพิมพ์เก่งหน้าแชทไอ้ควาย
ต้อง จอดลำโบก่อนแล้วมาคุยตอนนี้ต้องต้องการแล้ว
จอดแลมโบเขาหายของมึงก่อน
ครับว่าไง
เพื่อนอยู่ไหน
อยู่บนท้องถนนหนทางซูเปอร์ไฮเวย์ครับ
<laughs> ตอบครบเลยเนาะคุณเป็นคนละเอียดดีนะ
อืม
คุณนั่งรถอะไรไปอ่ะ
ผมนั่งคาดิแลกครับ
คุณ import มาจากอเมริกันเลยเหรอ
ครับ
หน้าหิเว
ว่าไงครับ
อ่าไอ้มอสบอกพิกโกโลเปิดได้คิมมินแจหน้าหิเวผมอยากได้อ่ะหน้าหิเวอวยพรผมหน่อย
ก็ขอให้คุณโชคดีราตรีสวัสดิ์พี่น้องชาวไทยนะ
ขอบคุณครับเพื่อน
ขอบคุณครับคุณเว
ผมกดไป
คิมเมนแจมันง่ายเปล่าคุณ
ต้องได้อะไรเพื่อน
ก็ดูไป
โอ้โหตัวเฮียแน่เลยนาโปลีอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
ร้อยยี่สิบเอ็ดใครอ่ะ
โรบอทก้า
มันโอ้ยถ้ามันนาโปลีอย่างนี้แล้วคิมเมนแจมันจะไปไหนอ่ะ
อ่าต้องเรียกเพื่อนแล้วอย่างนี้
คิมมินแจมันต้องบาเยิร์นหรือนาโปลีตอนเนี้ยโรบัตต้าเขาบอกพี่
โลบ
กาแฟมั้งอีเวน
แต่มันกาแฟ
คุณสั่งผมกดผมจะกดเพราะเป็นใบสุดท้ายผมให้เพื่อนผม
ครับ โอเคครับกดครับ
กดแล้วครับเพื่อน
เอาไปนะ
บาดาบาดู
ถ้ากดได้เดี๋ยวคงจะบอยกันอะ
บาลา
ได้ดาว
เออเฮ้ยฮังการี
ซาร่า
โอ้โห
สโบ
สโบสโบนะสโบสไลด์
สโบสไลตำนานเลี้ยวภูแพงไปปะเนี่ยหกแสนขายออกปะเนี่ยหรือแพงเพราะเป็นตัวนิยมนะเฮ้ยออกว่ะ
โอลิฟู ออกว่ะ
ออกว่ะ มีขายว่ะ
เพิ่งซื้อขายด้วยอืม
งั้นขายแล้วกัน